โอ้
จ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ทำอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้ต้นนี้ ต้นส่วนตัว ทุกเช้าต้องมาพักผ่อนตรงนี้
ต้นมหาเฮงเหรอ
โอ้เนี่ย
เห็นชอบจังเลยกับต้นเนี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
มาทีไรต้องมาซุ่มอยู่ตรงนี้แต่งามมากเลยนะดูต้น
ต้นงาม
ดูใบใบงามงาม ต้นอะไรอะปู
ฮะ
ต้นอะไร
เอ้า ไม่บอกถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิต้องให้เพื่อนๆตอบคอมเมนต์
เนี่ยใบดูใบดูต้นนี่งามมาก
อ้าวเพื่อนๆ ใครรู้ว่าต้นอะไร ตอบตอบ
ปู่ชอบจังกับต้นเนี้ยมาแอบอยู่ด้วยกับต้นเนี้ย
ใครตอบถูกเฉลยมีของขวัญปีใหม่ให้ด้วยนะ
ว้า
ตอบมาเลยต้นเนี้ย
โอ้โห อย่างนั้นเลยนะ อ้าว
มีรางวัลให้5รางวัล
จ้าเอ๋ bye bye ยังปีใหม่
bye bye อย่าลืมตอบคอมเมนต์นะจ๊ะ
สวัสดีปีใหม่ยัง
สวัสดีครับ
โอเค